สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในสัปดาห์นี้ยังอยู่ในสัปดาห์วิทยาศาสตร์อยู่นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆมาทำการทดลองที่2มาดูกันว่าคุณครูจะทดลองเรื่องอะไร ครูจะทำการทดลองเรื่องไข่จมไข่ลอยเด็กๆเคยทำหรือเปล่าคะลองมาดูกันสิคะว่ามีวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้าง 1. น้ำเปล่าค่ะ 2. ขวดโหลใสๆ2ใบ 3. เกลือ 4. ไข่ไก่ เรามาเริ่มการทดลองกันเลยนะคะเด็กๆดูนะคะ นี่เราเตรียมน้ำไว้เรียบร้อยแล้วเทน้ำลงไป เด็กเทไปเยอะๆเลยนะคะเทไปครึ่งโหลเลยจะได้เห็นความแตกต่างกันชัดเจนนะคะอันที่สอง เทไปให้เท่ากันเลยนะคะ มาดูซิ ว่าเท่ากันหรือยังครูพยายามจะทำให้เท่ากันเลยนะคะ เสร็จแล้วโหลที่หนึ่งคุณครูจะไม่ใส่อะไรเลยนอกจากน้ำ ส่วนโหลที่สองคุณครูจะใส่เกลือลงไป ใส่หมดเลย1ห่อนะคะอันนี้1ห่อใส่แล้ว1ห่อ ห่อที่สอง ใส่อีกห่อหนึ่งเป็นห่อที่สองคุณครูจะใส่เยอะเลยนะคะ ที่ ครูจะใส่เยอะเลยเพื่อให้เกิดความหนาแน่นของ เกลือกับน้ำนะคะเสร็จแล้วเด็กๆก็นำภาชนะ ตะเกียบก็ได้นะคะมาคน ขณะนี้ครูก็คนไปจนละลายเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆแล้วเรามาลองทำการทดลองกันโดย ใส่ไข่ลงไปที่ ในโหลน้ำที่ไม่ได้ใส่เกลือก่อนนะคะ ลอยซี่ลอยซี่ลอยไม่ยอมลอย เรามาดูอันนี้ ใส่ไปที่โหลที่มีเกลือใส่เกลือไว้นะคะ ลอยขึ้นมาเลยเด็กๆไม่แน่ใจว่า เอ๊ะถ้าลูกเดียวมันอาจจะจมนะคะคุณครูลองมาดูลูกที่สองนะคะลูกที่สองใส่ไปโหลที่ไม่ได้ใส่เกลือค่ะ ก็ยังจมอยู่ มาดูลูกที่สองนะคะใส่ลงไปที่ในโหลที่ใส่เกลือลงไปค่ะ เขาไม่ลงไปเลย เพราะอะไรจึงลอยได้เพราะว่าความหนาแน่นจากเกลือนะคะที่มีความเค็มนะคะทำให้น้ำทำให้มีความหนาแน่นจึงไม่จมลงเหมือนน้ำทะเลค่ะน้ำทะเลเวลาคนตกน้ำสังเกตไหมคะจะลอยตัวขึ้นมานะคะจะไม่จมลงไปที่พื้นน้ำใต้น้ำนะคะ การทดลองวันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆชอบไหมคะ เด็กๆลองทำดูที่บ้านนะคะ ให้ผู้ใหญ่อยู่ใกล้ๆด้วยเวลาเราทำการทดลองอะไรก็ตาม เด็กๆทำได้อย่าลืมถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูด้วยนะคะ วันนี้คุณครูขอจบการทดลองไข่จมไข่ลอยไว้เพียงเท่านี้ไว้ต่อไปมาดูในคลิปต่อไปนะคะ ว่าคุณครูจะทำการทดลองเกี่ยวกับเรื่องอะไร สวัสดีค่ะ